สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพอดีมีโปรเจกต์ จะทำเครื่องบินนะครับ เครื่องบินบังคับเป็นเพียวคาร์บอนนะครับ ก็ไม่เคยทำนะ แต่ได้ทำก็อันนี้แหละ ก็ เป็นของผมเอง ก็จะลองทำเล่นๆดู อันนี้ก็จะเป็น แบบ อันนี้คือเป็นตัวลำนะครับ เป็นโฟม พูดง่ายๆก็คือ ทำโมล ทำโมลจากโฟม แต่ก่อนที่จะทำโมลจากโฟมอ่ะ เราก็ต้องมาเช็คกันก่อนว่า เรซิน กับโฟมมันเข้ากันได้ไหม ผมก็หาข้อมูลทั้งในกลุ่มเครื่องบินด้วยนะครับ ก็มีเพื่อนๆแนะนำมาเยอะเลย ตัวนี้ก็จะเป็น body เป็นเครื่องบินทรง Sportster นะครับ อันนี้ก็เป็นปีก อันนี้เป็นปีกนะ แต่เดี๋ยวผมจะทำโมลจะจะลองทำชิ้นงานของตัวลำก่อน ก็คืออันเนี้ย แต่เริ่มแรกเลย วันนี้ผมจะมา test ก่อนว่าคลิปเนี้ยผมจะมา test ก่อนว่า เรซิน มันสามารถโดนโฟมได้ไหม แล้ว อีบ็อกซี่ สามารถโดนโฟมได้หรือเปล่า ผมผมจะลองโฟมตัวนี้นะ ก็จะมีโฟมสามแบบนี่แหละ ชิ้นแรกเลยผมจะลองเป็นเรซินก่อน เพราะว่าการทำโมลเนี่ยมันต้องมีเรซินหรือ อีบ็อกซี่ เนี่ย เข้ามาร่วมด้วย จะดูว่าเนื้อโฟมเนี่ย มันจะทน พวกเรซินได้หรือเปล่า ก็เริ่มมาเลยครับ เริ่มแรกก็ทดสอบ เรซินนะ อันนี้เรซินนะ ก็เพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าเรซินเนี่ย กัดโฟม เรซินไม่ถูกกับโฟม ดูดิ กัดซะยุ่ยเลย นี่นะครับ สรุป เรซินใช้ไม่ได้นะครับ จะเอาเรซินถอดแบบจะเอาเรซิน ทาโฟมเพื่อถอดแบบไม่ได้ โฟมชิ้นนี้ จะใช้ epoxy นะ epoxy แนะนำ ใช้ตาชั่งครับ ต้องใช้ เพราะจะตวงแบบเรซินผมว่า ยังไม่เซียนพอครับ แต่ตัวนี้ตัวนี้ผมซื้อมา Lazada นะครับ พร้อมส่งด้วย แปดสิบกว่า แปดสิบกว่าบาท พร้อมส่งนะครับ ถูก Lazada ลอง search หาเอา Epoxy ผมจะเป็น สี่ต่อหนึ่งนะครับ เซตให้มันเป็นศูนย์ก่อน อ๋อ เป็นศูนย์แล้วนะ หลังจากที่ epoxy แห้งแล้วนะครับ ก็ใช้เวลา epoxy ก็จะแห้งประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงอะ ก็สรุป โฟม มันไม่กัดโฟมนะ ผิวมันยัง คือเนื้อโฟมมันเป็นหลุมอะ epoxy ที่ทามันก็เลย ทำให้พื้นไม่เรียบ แต่เราจะมีลองใช้อีกวิธีหนึ่ง คือวิธีที่สาม ก็จะใช้เป็นผ้าใยตะสาน เข้ามาช่วย ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่สาม ส่วนชิ้นนี้เราก็จะแก้ไขจาก epoxy ชิ้นแรก เพราะว่า เห็นไหมโฟมมันจะเป็นเป็นรู มันจะเป็นรูเล็กๆเนี่ย เกิดถ้าเราทำโมเนี่ย โมมันก็จะเป็นรูตามมันด้วย เป็นรู หรือพูดง่ายๆก็คือเก็บงานยาก ผมก็จะใช้วิธี เป็นผ้าใยตาสานนะครับ ผ้าใยตาสานเบอร์หนึ่งร้อย เป็นเบอร์หนึ่งร้อยนะ ทาทับผ้าไป ส่วน อีบ็อกซี่ ก็ผสมแบบเมื่อกี้เลย ผสมเหมือนกันเลย สี่ต่อหนึ่ง ชั่งเอา ที่ใช้ผ้าตาสานเนี่ยคือเราจะหนีปัญหาด้วยพวกรูเล็กๆนะครับ เราก็มาดูกันว่ามัน จะหนีปัญหาได้จริงหรือเปล่า ทุกอย่างแห้งแล้วนะครับ จะสังเกตตั้งแต่ชิ้นแรกเลย เป็นชิ้นเรซินนะครับ อย่างที่เห็นนะ ก็จะเละ เละเลย อันนี้ อีบ็อกซี่ นะครับ ก็คือสรุป ทาโฟมได้นะ ไม่กัด แต่อันเนี้ย อันเนี้ยไม่ได้ลองผ้าใยตาสานนะ มันก็เป็นหลุมๆเนี่ย มันก็จะเก็บงานลำบากอะเวลาเราทำโมนอะโมนมันก็จะมีหลุม ตามเนี้ย แต่อันนี้จะสังเกตได้ว่างานก็ยังมีหลุมอยู่ ส่วนชิ้นนี้ ชิ้นนี้พื้นสวยเลย ก็จะเก็บงานได้ง่าย ผมก็ตัดสินใจก็จะทำวิธีนี้นะ วิธีนี้เลย จะถอดแบบโดยใช้ ผ้าใยตาสาน แปะบน โฟมอีกทีหนึ่ง เพราะมัน ดูแล้วเก็บงานง่าย ส่วนนี้หลุมมันจะเยอะเนี่ย พื้นมันจะไม่เรียบ ด้วยเนื้อโฟมมันด้วย ก็คลิปนี้ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าก็จะมาเลงชิ้นนี้กัน ก็จะเอาผ้าใยตาสานเนี่ย หุ้มให้หมดเลย แล้วก็ทา อีบ็อกซี่ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ